ทุย ทุย
ไอ้หมอ
อ่ะ คนไข้เป็นไงมาครับโอ้ส
ทางนี้
วันนี้อ้าวอ๋อขอโทษครับ จากการซักประวัติของผมนะอ้าวโทษครับจากการซักประวัติของหมอนะครับ
ทางนี้
หมอคิดว่าคนไข้นั้นเป็น คนไข้เป็นไงบ้างครับ เฮ้ยเราทักทายแบบเมืองนอกอืมข้างนั้นด้วยข้างนั้นด้วย อืมเอ๊ะเสื้อคุณสวยดีนะคุณไปทำอะไรมา
ชิบหายแล้วกู
<coughs>
ไม่มันเป็นมันมัน
ไม่เอาไม่เอาคุณสกปรก
มันเป็นถุงเท้า
หมอไม่อยากได้สกปรก
กูมาถูกโรงพยาบาลใช่ไหม
เฮ้ยคุณมาถูกแล้วโรงพยาบาลนี้อันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่มีที่ไหนดีเท่านี้แล้ว
อันดับหนึ่งด้านไหนครับหมอ
อืมทุกด้านแหละความสะอาดนี่ผมเป็นหนึ่งเลย อืม
เชิญเข้ามาเลยครับ
เสี่ยเสี่ยเราซื้อเราซื้อใจเจี้ยน
เชิญเลยครับผม
อ่า 你好
นะครับผมนายแพทย์ไพรัตน์ครับผม
我叫什么名字
นายแพทย์ไพรัตน์
我不记得
อ๋อ มาจากเมืองจีน
จ้าจ้า
วันนี้มีอะไรให้หมอช่วยครับ
มังสีโส 是给老盖
อ๋อไปที่สีดวงเหรอครับ
มังสีสี ไล่ปี้เอ็งเอ็ง
พยาบาลขอล่ามหน่อย
สุภาษิตถาวาสุภาษิตถาวีสุภาษิตถาโมอูชิชิชิชาชาชาอูขี่ฮูดา อีฮูดา อูขี่ดากดำหำหำกระดำอูโคโคโคยกูจะพูดต่อ มังสีสี是给老盖
โอ้ชินเดอ ก๊อกก๊อกก๊อก
เชิญเข้ามาเลยครับ
เอ้ยหมอ ทุย
อ๋อครับ เอ่อสสวัสดีครับผม หมอไพรัตน์นะครับ เอ่อไม่ทราบว่าคนไข้ สบายดีไหมครับ
ไม่สบายกูจะมาหาหมอเหรอครับ
อ๋อนั่นสิครับ ไม่สบายเนาะ เป็นอะไรมาครับ
ปวดท้องนี่ถามได้ฮึ
อืมปวดท้องนะครับอ่า รถติดไหมครับเดินทางนี่
ไม่ติดผมจะมาได้เหรอครับหมอ
อ๋อนั่นสิ
ฮึ
คุณแล้วแล้วคุณมานี่คุณมารถรถอะไรอะครับ
รถไฟมั้งบ้านผมอยู่แค่เนี้ยเจ๊ผมมารถอะไรเหรอครับ
อ๋อครับครับไม่ได้มารถไฟเนาะ โอเค แล้วแล้ววันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ปวดท้อง คันขาเจ็บตีนอยากเตะคน
โอ้โอเคครับโอเค ขอโทษขอโทษนะครับ อ่าคุณมีญาติพี่น้องกี่คนครับ
ญาติผมมันเกี่ยวอะไรกับหมอเหรอครับ
นั่นนั่นน่ะสิ
หมอดูเป็นกังวลนะครับผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าครับผมทำให้หมอไม่พอใจหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับพอดีหมอเครียดเรื่องที่บ้านพอดีงานมันเยอะนะครับ ชีวิตคนเรามันต้องดิ้นรนนะครับ งานมันก็เยอะเนาะ พอดีหมาที่บ้านตายอะครับ
แล้วหมาหมอเป็นอะไรครับ
หมามันพูดกับผมแบบนี้ครับผมก็เลย ผมก็เลยเตะมันตายครับมันพูดกับผมแบบนี้นะ
หมอนี่หมอกำลังด่าผมใช่ไหม
เฮ้ยผมไม่ได้ด่าคุณเลยผมผมหมายถึงว่ามันมันมีคนพูดพูดแบบเนี้ยหมายถึง มันมันเห่ามันหมาเห่าแบบเห่าไม่ดีอะครับปกติหมามันเห่า อันนี้มันเห่า อย่างเงี้ยผมก็เลยเตะมันทีหนึ่งมันเลยซี่ไงแก่ตายเลยนะครับ
ครับ
ผมก็สงสงสัยผมก็รู้สึกเสียใจในการกระทำของผมนะแต่ว่าไม่รู้ทำยังไงนะครับอ่ามีอาการ ปวดท้องตรงไหนนะครับ
ท้องน้อยครับหมอ
ท้องน้อย
อืม
สรุปปวดท้องน้อยใช่ไหมครับ
ใช่หมอนี่หมอกวนตีนผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้กวนครับถ้าถ้าปวดมากก็ค่อยมาใหม่เนาะกลับไปก่อนนะครับ
หมอ
อ๋อผมขอโทษครับผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับอ่าสรุปอาการของคุณนะครับมันเหมือน
อืม
กระเพาะกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับ คนไข้ดูจากอันนี้แล้วถ้างั้นเดี๋ยวหมอจะสั่งยาให้เอออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวหมอมีของจะให้เป็นของที่ระลึกนะครับเอากลับไปด้วยเนาะ อ่า
หมอหมอเอาไม้มาให้ผมทำไมครับเนี่ย
เอามาทำไมเหรอครับ เอามาตีมึงนี่แหละ ก๊อกก๊อกก๊อก
ก็ก็ก็ เชิญครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับไม่ทราบว่า <laughs> วันนี้คนไข้เป็นอะไรครับผม
นั่นบทกู
ก็ก็ก็
เชิญเข้ามาเลยครับ
อืม คือ
อ่าคนไข้เชิญนั่งก่อนครับอ่าเชิญนั่งก่อนหมอต้องยืนก่อนอ่าคนไข้ยกขึ้นขึ้น
สวัสดีครับ
อ่าเชิญนั่งก่อนครับโอเคดีมากหมอนั่งต่อจบนะครับอ่าคนไข้เป็นอะไรมาครับ
เป็น ปวดท้องน้อยครับผม
ปวดท้องน้อยเออถ้าปวดมากค่อยมาใหม่นะกลับไปก่อน
ครับหมอ
หมอล้อเล่น เอออย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
ล้อเล่นครับหมอเมื่อกี้ผมล้อเล่นครับผมเป็นวัณโรคครับผม
เป็นวัณโรค อุ้ยดีนะหมอเป็นแค่วันเว้นวันโรคเป็นคุณเป็นวัณโรคเลยเหรอ เอ้ยหมอพูดเล่นนะครับอ่าเอาจริงๆคุณมีอาการยังไงไอ้วัณโรคที่คุณบอกนี่
ผมมีการแบบชอบไอบ่อยครับ
ชอบไอถ้าชอบไอชอบไอมาหาหมอทำไม กลับไปไออยู่บ้านนี่ดีแล้วเออเป็นหมอเป็นหมอเหมือนกันนะหมอชอบหมอชอบกินอ่าชอบกินสปาเกตตี้นะครับ
อืม
หมอก็กินสปาเกตตี้หมอก็ไม่เคยไปหาเชฟเลยว่าผมไม่อยากกินสปาเกตตี้ผมก็ไม่เคยพูดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณชอบไอนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ มีอาการอะไรอีกครับ
ก็มี คอแห้งบ้างครับผมแล้วก็ไอแบบคอแหบๆครับ
มีคอ คอแหบๆคอแห้งๆนะครับคุณกินน้ำบ่อยไหมครับ
ครับ กินบ่อยครับ
กินบ่อยอยู่ใช่ไหมอ่าคุณสูบบุหรี่ไหมครับ
สักมื้อก็ดีครับหมอ
อ่าได้ได้ได้
เฮ้ย โอ้ย คนไข้ขอที่จุดบุหรี่หน่อย นะ โอเคดีมากขอบคุณมากครับ
อืมคุณซื้อยี่ห้ออะไรมาครับเนี่ยดีมากเลย
มาโบโลเขียวครับ
อืมหมอก็ว่างั้นแหละตุ้ย คุณกินเหล้าไหมครับ
อ๋อสักกลมก็ดีครับขอเรเจนซี่นะครับหมอ
มา
หมดแก้ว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 
เออพอแล้วหมอเหนื่อยหมอไม่อยากกินแล้ว แค่บุหรี่ก็เยอะแล้วนะครับ อืมจากอาการของคุณนะครับที่หมอได้ดูแล้วเนี่ย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คือคุณเป็นวัณโรคครับ
เป็น นี่กูเป็นวัณโรคเลยเหรอ วันละโรคเมื่อวานก็เป็นไข้วันนี้ก็เป็นปวดท้องพรุ่งนี้ก็จะเป็นอะไรวะ
พรุ่งนี้คุณจะเป็นมะเร็งครับ
แล้วผมจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหนครับหมอ
เอ่อจากที่หมอดูนะครับอยู่ได้อีกห้าครับ
ห้าเดือนเหรอครับ
ห้าทีคลินิกจะปิดแล้วครับรีบกลับรีบกลับเอายาไปรีบกลับไปรับยานู่น ไปไปไป คนอะไรวะ เข้าใจยาก ทุย ทุย
หมอ
ทุย
หมอหมอไอหมอไอหมอ
เออ คนไข้เป็นไงมาครับโอ้ส
ทางนี้
วันนี้อ้าวอ๋อขอโทษครับ อ่าเดี๋ยวจะเชิญนั่งนะครับคนไข้
ครับ หมอตาหมอแปลกๆนะตาบอดหรือเปล่าครับ
ไอ้น้องบอดบ้าอะไร หมอก็เดินมาทำงานได้รถก็ไม่ชนหมอ
บอดบ้าอะไร
วันนี้เป็นไงมาครับ
เออ อ๋อวันนี้ผมปวดท้องน้อยครับผม
ก็มาวันอื่น ปวดมากๆค่อยมาหาหมอหมอหมอขอโทษพอดีหมอเพิ่งลงเวรนะครับเมื่อวานเวรเยอะมากคนไข้มาเยอะมากนะครับ หมอก็ไม่รู้ทำยังไงดีคือหมอก็ มีไม่กี่คนในโรงพยาบาลเรามันก็พูดยากนะครับ
หมอหมอ หมอไอหมอ
นะ
เอากาแฟไหมหมอ
ก็ดีครับ หมอนี่หมอซื้อมาแล้วล่ะ อ่าคุณเล่าอาการให้ฟังใหม่สิครับมีอะไรบ้าง
อ๋อผมปวดท้องน้อยครับแล้วก็มีอาการเหมือนกรดไหลย้อนครับ
อืม คุณปวดท้องใช่ไหมครับ
ครับ
ปวดแถวลิ้นปี่เนาะ
ครับ
แสบร้อนกลางอกด้วย
ครับ
โอเค อืมจากการซักประวัติของผมนะครับ
หมอหมอทางนี้
ผมอ๋อโทษครับ จากการซักประวัติของผมนะอ้าวโทษครับจากการซักประวัติของหมอนะครับ
ทางนี้
หมอคิดว่าคนไข้นั้นเป็น
หมอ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 ไอหมอหมอพยาบาล หมอตายแล้ว ก็ก็ก็
เชิญเข้ามาเลยครับ
เอ้ย หมอครับ หมอได้กลิ่นแปลกๆไหมครับ
ไม่เห็นไม่กินอะไรเลยนะครับ
ผมได้กลิ่นเหมือนกลิ่นขี้หมาครับหมอหมอไปเหยียบมาใช่ไหมครับ
อืม อ่าหมอไม่ได้เหยียบอืมอ๋อมันเหยียบจริงด้วยอ่าเช็ดเช็ดเช็ด ครับ คนไข้เป็นไงบ้างครับ เฮ้ยเราทักทายแบบเมืองนอกอืมอย่ารังเกียจกันไม่ต้องรังเกียจข้างนั้นด้วยข้างนั้นด้วย อืมเอ๊ะเสื้อคุณสวยดีนะคุณไปทำอะไรมา
ชิบหายแล้วกู
เป็นไงเป็นไงครับวันนี้
อ๋อวันนี้ผมมาหาหมอครับพอดีว่าผมปวดท้องนิดหน่อยครับ
ปวดท้องนิดหน่อย
ปวดท้องนิดหน่อยครับผมแล้วก็เหมือนไปกินอะไรมาไม่รู้ครับ
อืมไปกินอะไรมาไม่รู้เออไม่รู้ไม่รู้ไปไปหาดูก่อนว่าตัวเองกินอะไรนะ ให้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร นะนะ
หมอนี่หมอชิวไปไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ชิว หมอเป็นคนง่ายๆนะครับเราอยากให้คนไข้แบบเออชิวๆกับเรานะครับไม่อยากให้เครียดนะครับ
อืม
<coughs>
หมอ
คนไข้รังเกียจหมอหรือเปล่าเนี่ย
เอาที่ช่วยหมอ
ทิชชู่ ไม่ไม่ไม่
ไม่
เสื้อก็มีอืม
เอาหมอเอาผมของผมดีกว่าไม่มันเป็นมันมัน
ไม่เอาไม่เอาคุณสกปรก
มันเป็นถุงเท้า
หมอไม่อยากได้สกปรก
กูมาถูกโรงพยาบาลใช่ไหม
เฮ้ยคุณมาถูกแล้วโรงพยาบาลนี้อันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่มีที่ไหนดีเท่านี้แล้ว
อันดับหนึ่งด้านไหนครับหมอ
อืมทุกด้านแหละความสะอาดนี่ผมเป็นหนึ่งเลย
โอ้โห หมอ หมอ
อืม
ปีเตอร์อยู่หลังหมอครับ
ปีเตอร์อืม อืมอ๋อ เอาด้วยไหมครับ
ไม่เอาหมอผมผมกินอะไรไม่ได้ครับ
เฮ้ยลองเอาลองลองลอง
ไม่เอา
ก๊อกก๊อกก๊อก
เชิญเข้ามาเลยครับ
กริ๊ก ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณหมอ
ครับเชิญนั่งครับผม
ขอบคุณครับคุณหมอ
ครับครับผมนายแพทย์ไพรัตน์นะครับผมไม่ทราบว่าวันนี้คนไข้เดินทางลำบากไหมครับรถติดหรือเปล่าครับผม
อ๋อวันนี้เดินทางก็ก็ดีอยู่ครับรถไม่ค่อยติดมาก
ครับผม
ผมก็ <laughs> ก็นั่งมามาได้อยู่นะครับมารถสายอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็ครึ่งชั่วโมงก็ถึงครับห่างกันสิบโลแค่นั้นนะครับ
สิบโลโลกรัมนะครับ
อืมสิบกิโลเมตรครับ ผมผมตลกไหมครับดูหน้าผม ครับ
ไม่ทราบวันนี้คนไข้มีอะไรให้หมอช่วยครับผม
โอ้วันนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับผมมีอาการไข้สูงหนาวสั่นน้ำมูกไหลไอแห้งๆน้ำหนักลดเบื่ออาหารไส้อาเจียนครับ เอ่อสรุปว่าผมเป็นอะไรครับคุณหมอ
อ๋อ ขอแสดงความเสียใจครับคุณเป็นมะเร็งครับ
เป็นมะเร็งเหรอครับ เป็นมะเร็ง เฮ้ยผมก็โชคดีสิครับ ผมนึกว่าเป็นมายิงถ้ามายิงเนี่ยผมตายแล้วเนาะผมว่าโอ้โชคดีมากเลยครับ คุณหมอ
ก๊อกก๊อกก๊อก
เชิญเข้ามาเลยครับ สวัสดีครับคนไข้
นะครับ
คนไข้ชื่ออะไรครับ
ชื่อปังปอนครับ
ชื่อปอปอนะครับหมอชื่อหมอไพรัตนะครับ เป็นหมอแผนกอายุรศาสตร์ นะครับ
ครับ
อ่าวันนี้มีอาการยังไงครับ
วันนี้มีอาการ แน่นหน้าอกมีเสมหะมีไข้เหนื่อยหอบครับผม
อืมเป็นมากี่วันแล้วครับ
เป็นมาสองวันนะครับ
สองวันแล้วเนาะ โอเคเสมหะนี่ เสมหะนี่มันมันเหมือนมันเป็นแบบ purulent sputum หรือเปล่าครับ
อะไรอะไรตุ้มๆนะหมอ
ตุ่มโปะตุ่มโปะมั้งไม่ใช่หมายถึงว่า มันมีลักษณะแบบ มีเหมือนลักษณะคล้ายหนองคล้ายแบบ มีการอักเสบของแบคทีเรียหรือเปล่าครับลักษณะ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค แล้วไข้นี่เป็นไข้แบบไหนครับเป็นแบบ sudden onset หรือว่าเป็นแบบ gradual onset
อะไรคือเสร็จนะหมอ หมอไปเสม็ดมาเหรอ
เออพูดแบบนี้หมอก็ไม่เสร็จสักทีมันจะเสร็จอะไร คนไข้ฟังหมอดีนะ
ครับ
มีอาการไข้เนี่ยคือเป็นแบบทันทีเลยหรือว่ามันค่อยๆเป็น
ค่อยๆเป็นครับ
ค่อยๆเป็นเนาะนะครับ แล้วไอเสมหะนี่เสมหะสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองนะครับ อ่ามีกลิ่นเหม็นไหมครับ
ไม่เหม็นมากครับ
ไม่เหม็นมากเนาะแต่คุณชอบดมไหมครับ
ชอบดมมากครับ
ชอบดมมาก อ่าถ้างั้นเดี๋ยวหมอจะขอส่งเอ็กซเรย์ปอดก่อนนะครับ เพื่อดูว่ามันมีมันมี infiltration ในบริเวณ lobe ของ lung หรือเปล่านะครับ เพื่อดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวหมอสั่งเอ็กซเรย์ให้
อืม
อ่าคุณไปเอ็กซเรย์นะครับ ครับ หมอขอตัวก่อนนะ โอเค อ๋อจากการดูเอ็กซเรย์ของผู้ป่วยนะครับ หมอเห็นมีที่บริเวณ right lower lung นี่มี infiltration นะครับ ทั้งทั้ง lobe ของ lung เลยนะครับ หมอคิดว่าคุณน่าจะเป็นลักษณะของ pneumonia ที่ right lower lung ของปอดนะครับ อืม คนไข้งงที่หมอพูดไหมครับ
ขออีกทีครับ
อ่ามันมี infiltration ของ right lower lung นะครับ บริเวณ lobe ของปอดส่วนล่างนะครับ ก็คือคิดว่าน่าจะมี pneumonia ที่บริเวณปอดนะครับ
อีกทีนะหมอ
คนไข้ครับ เข้าเข้าใจที่หมอพูดไหม หมอบอกว่ามันมี infiltration at your lower lung.
โอเคครับหมอผมเข้าใจ ครับ
I think you have pneumonia.
โอเคครับหมอผมเข้าใจครับคือผมมีอะไรจะบอกครับหมอ
อืม มีอะไรจะบอก
พอดีผมไปญี่ปุ่นมาครับผมเลยเอาของฝากมาให้หมอครับ
อุ้ยเราเจอครั้งแรกได้ของขวัญผมเลยเหรอครับ
ใช่ครับหมอนี่ครับ
อะไรครับ ตะเกียบเหรอครับ
มีดครับหมอผมจะแทงเนี่ย
อ้าว